สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์วันที่ 9 ตุลาคม 66 นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ก่อนนอนเช่นเคยค่ะ
ครับ
มื้อนี้นำเชียร์ก็จะมา ตัดเลขล่าง
ครับ
ถูกผิดมากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์มักแห้งค่ะเฮ็ดตั้งแต่ ต่องวด เลขล่างค่ะ
ครับ
เฮ็ดแต่ต่องวดเลขล่าง เพิ่นส่งมาให้นำเชียร์ก็เลยมานั่งเฮ็ดค่ะท่านผู้ชม ค่ะนั่งเฮ็ดแล้วก็ มาตัดเลขไม่มาด้วยกันพร้อม มาตัดเลขดับหลายสำนักค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้า ผิดก็สิเป็นนำ
เลขอันไม่น่าลงทุนเลยนะเนาะครับผม
<laughs> แต่ว่าบ่โทษเพิ่นบ่โทษไผค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพราะว่า คุยกันแล้ว ค่ะกับอาจารย์ค่ะหลายท่านมากค่ะท่านผู้ชม คุยกันแล้ว ค่ะ นำเชียร์ก็เฮ็ดแต่ต่องวดพุ่นค่ะท่านผู้ชม จักสิเป็นจั่งใดแต่ว่านำเชียร์ก็มักค่ะ ก็สิมัก มีความเป็นมาจังซี่นะค่ะท่านผู้ชมพอดีนำเชียร์เฮ็ดปั๊บ ตื่นเช้ามา ก็มาเชียร์ว่านำเชียร์ปาเฮาไป วัดไปศาล
ผู้ลุบ
ปู่หลุบ
ครับ
แล้วก็เลยไปหาแม่น้องบัวพร้อม ค่ะ เดี๋ยวขอถ่าวความให้ฟังก่อนเด้อค่ะนำเชียร์ก็เลยไปนี่ ก็เลยขออธิษฐานว่า นำเชียร์ขอเลขล่างเด้อปู่ค่ะ ขอเลขล่าง อยากได้เลขล่าง เพิ่นมาขอเพิ่นคือได้แท้ พี่น้องก็จะเห็นแล้วเนาะเลขธูปนำเชียร์
ครับ
กลับมาฮอดเฮียนเลขลาวออก
ออกเลขลาวเลยครับ
ค่ะท่านผู้ชมเลขมันมี3ตัวเนาะ
ครับ
เลขมันมี3ตัว ตัดได้3คู่เลขลาวเลยออก6996ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นำเชียร์ก็บ่นึกถึงเลขลาวเลยค่ะ ขอรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นผู้ลางคนนี่ถ้าเพิ่นขอแล้ว มื้อนั้นมันเป็นเลขลาวนำเชียร์ก็เฮ็ดเลขลาวพร้อม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าดวง3คู่หนึ่งนะเฒ่า
แม่น มีเพิ่นคอมเมนต์อยู่ดิ
ค่ะ
ใส่ลาวก่อนเด้อ
เพิ่นได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะพอ FC นำเชียร์เพิ่นก็ได้อยู่ค่ะเพิ่นตามนำเชียร์เนาะค่ะ
ครับ
ไปจุดธูปแล้ว เผอิญว่าเลขที่น้ำเชี่ยเฮ็ดนั่น มันไปส้นกับเลขธูป
ครับ
ก็เลยมัก ไผเฮ็ดไผก็มั่นใจสูตรเจ้าของเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ สูตรใครสูตรมัน ดับใครดับมันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟัง ตัวเลขที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มากับน้ำเชี่ยมาประกบแล้วก็มาตัดน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ย มาประกบให้แฟนคลับเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถือจนเท่าทุกมือนี่ล่ะค่ะก็อยากให้ถือไปเรื่อยๆค่ะมีหลุดแน่มีเข่าแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เข่าดูไรก็สิเป็นปอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมอันนี้ ชุดเต็มร่าง
ครับ
ค่ะ ปล่อยไปแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะชุดเต็มร่างมี9คู่ ค่ะ
9คู่
อันนี้คือเลขธูปที่เว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอันนี้ของเก่ามาเชียร์ดอกค่ะอันนี้พูดถึงของน้ำเชียร์เด้อค่ะนี่
ครับ
มามือแรกก็ ออก96นี่ล่ะ
ครับ
ก้อนนั้นออก89เนาะเถ่าเนาะ
ครับ
8998เนาะ บ้านนี้ น้ำเชียร์ก็ลงคลิป ก่อนหวยลาวออก แล้วก็ส่งไปให้ หลายๆท่านเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเอ๊เลขตัวนี้มันก็ออกแล้ว เพิ่นก็เลยพากันใส่น้ำเสียยังบ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิมาเฉลยให้เบิ่งบัด นี่ค่ะ มักที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่เด้อนี่ พี่น้องก็จะรู้ว่าน้ำเชี่ยมักตัวไหนเนาะ
ครับ
มักเลขธูปเจ้าของนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เผอิญว่าพอเพ่งเพิ่นให้มา0กับ8เป็นหลักสิบ
ครับ
เดี๋ยวนี้พอเพิ่นเดินดี เลขธูปนี่ก็ได้86ก็ได้อยู่กับเฮาวินเนาะ
แม่นครับผมครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยขอตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ ขอตัดเนาะ
ครับ
เลขไม่มาด้วยกันค่ะท่านผู้ชมนี่ เนาะ
ครับผม
ค่ะ เหลือคู่เดียว อย่าเสียหลายเด้อค่ะนี่คือความมักของน้ำเชี่ย
ครับ
ค่ะ อย่าเสียหลาย กระส้นกันนี่เท่านี้
ส่วนกับอันลงคลิปไปอันเลข ผู้ใหญ่ส่งให้ล่างครับ
นี่ชนกันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิมาสรุปเลขล่างให้อีกเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าสำนักไหนที่ชนกัน
ครับ
ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยขอประกบเลขให้ชุดที่มันเข้า ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ค่ะเพราะว่าสิเริ่มประกบคู่ให้พี่น้องชม เราก็เอาไปวิเคราะห์เนาะ
ครับ
ค่ะ ผิดถูกมากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะนำเชียร์เฮ็ดตามสูตรแล้วก็ก่อนสิไปนี่ก่อนสิไปนำเชียร์เฮ็ดไว้แล้ว
ครับ
พ่อไปจุดธูปมาขอเลขล่างเพิ่นท่านเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมท่านเข้าอีหลีแต่ว่า
ครับ
กะเอาหมดนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ
แม่น 68 69
นี่ค่ะ
89
เรือพี่น้องมักก็เอาก็ได้นี่ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวน้ำเชี่ยบ่มักค่ะท่านผู้ชมนี่มักคู่เดียวค่ะ เป็นไห้ซะดิล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยมันคือมักคักแถบุก็บ่รู้คือกัน
เอาครับขอให้โชคได้ลาภเด้อครับผมครับ
ค่ะ เนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคันแม่นถูกอีหลีน้ำเชี่ยก็สิไปแก้บนอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะก่อนสิมาเว้าเลขนี่ให้ฟังน้ำเชี่ยว่าถ้าถูกเลข86ที่น้ำเชี่ยมักเนาะ8668นี่ล่ะค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยสิเอาหัวหมูไปแก้บน
ครับ
ปู่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยไปหนองบัวลำภูค่ะ
ครับ
พ่อเขาเว้าเนาะเฒ่าค่อยเว้าหมู่บ้านนี่
อา
บัดนี้ก็มาฝันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมฝันที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะ
ครับ ฝันเมื่อคืน
ฝันว่าอันนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมที่ว่ากำเต็มมือ
ครับ
แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็คนเอาของมาให้ค่ะคนเอาของมาให้ตั้งแต่เฮาประกบเลขมาตอนนั้นเพิ่นเอาอีหยังมาให้ฮือเฒ่าพอเอาข้าวสารมาให้
อา
ค่ะพอเอาข้าวสารมาให้ก็เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บัดนี้ต่อมามีแม่หญิงผู้เฒ่าเอาจักรยานมาให้2คันนั่นเด้
แม่น
ค่ะก็เข้าค่ะมีคนเอาของมาให้พูดถึงเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้หลังจากอันกำนั่นเนาะเฒ่า
ครับ กำของเหลว <laughs> วางเลย
บัดนี้ก็เลยอันก็มีคนเอาของมาให้ค่ะท่านผู้ชมจักว่าอีหยังแหน่จำได้ว่าเส้นข้าวปุ้นนี่อุ้ยหลายมากค่ะท่านผู้ชมค่ะจักสิเอาอันใดแหน่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันกลับมาฝันว่าเฮียนเจ้าของนี่น้ำท่วมหมดค่ะเดินเฮียน
ครับ
แล้วก็เหลือแต่เฮียนแล้วก็แบบว่าขึ้นแม่เฒ่า
แม่น ไปบ่ได้แล้วบาดนี้
อันพี่น้องถามว่าน้ำเชี่ยอายุเท่าไหร่อีก2 เดือนน้ำเชี่ยก็ครบ40 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมอีก2 เดือนครบ40 ปีบ้านเลขที่น้ำเชี่ย320ค่ะหมู่5ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอีก2 เดือนน้ำเชี่ยก็40 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมเก่ามาเชี่ยก็สิบ่แม่นสิ60หรือบ่
40 <laughs>
อ๋อค่ะท่านผู้ชม กะเป็นความชอบเนาะค่ะผิดถูกมากก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มักพี่น้องกะผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นำเชียร์ลงเลขธูปปู่ไปแล้ว พี่น้องเพิ่นก็ว่าอันหากระสอบกระตามาใส่เด้อนำเชียร์สาธุนำเชียร์ก็สิให้สมพรปากเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ ให้มันได้ล้นเฮียนล้นซ่านให้พี่น้องได้นำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ86ขอให้มาอีหลีเด้อค่ะ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์พิจารณาของนำเชียร์กับสายของนำเชียร์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขเฮ็ดมานี่ก็คิดคักๆพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าสิโพโลเพเล่แล่นเอาออกมาโลดค่ะ
ครับ แม่นครับผมตามสูตรตาม
ค่ะแต่ขนาดคิดคักๆก็ยังพลาดอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนนอนหลับฝันดี มื้ออื่นนำเชียร์สิเริ่มประกบเลขให้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ